สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้มีอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ น่าสนใจดีทีเดียวมาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้นะครับ มาจากแบรนด์นี้นะครับ LDNIO นะครับ รหัสรุ่นคือ SC1418 นะครับ ตัวนี้มันคือเป็นปลั๊กพ่วงนะครับ เป็นปลั๊กพ่วงหรือว่าเป็นอะแดปเตอร์นี่แหละนะครับ แต่ว่าเขาเอา 2 อย่างเนี่ยมารวมไว้ด้วยกันนะครับ โดยที่มันจะมี AC outlet นะครับ 1 ช่องนะตรงนี้นะครับ เป็นแบบช่องเปิดปลั๊กพ่วงนะฮะ สายยาว 2 เมตรนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สายนี้ผมขออนุญาตไว้นอกเฟรมนะ เป็นปลั๊กพ่วงนะฮะ แล้วก็มีช่อง USB ซึ่งจ่ายไฟได้แรงนะครับ ถึง 65 วัตต์ด้วยกันนะครับ มันเหมือนเอาอะแดปเตอร์ 65 วัตต์นะครับ แล้วก็มาต่อสายแล้วก็มีช่องพ่วงให้ช่องหนึ่งอย่างนี้แล้วกัน น่าจะเหมาะกับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่แบบไปเสียบที่ปลั๊กนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเอาไว้เสียบอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะชาร์จแบตอุปกรณ์อย่างอื่นไปด้วยนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจวิธีการใช้นะครับ แล้วก็ประสบปัญหามาเนี่ย ตัวนี้จะตอบโจทย์อันนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็แก้ปัญหานะครับ เพราะบางทีเราใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยเราก็จะเสียบอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ แล้วเราก็จะชาร์จโทรศัพท์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย บางทีปลั๊กพ่วงไม่พอ ก็อันเนี้ยไว้ใช้งานแบบนั้นเลย ทิ้งไว้ในกระเป๋าโน้ตบุ๊กเนี่ยน่าจะดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนนะครับ ก็มาจากแบรนด์นี้นะครับ LDNIO รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จ่ายไฟได้สูงสุดถึง 65 วัตต์เลยนะครับ คืออะแดปเตอร์ดีๆ อันหนึ่งนี่เลยนะครับ แล้วก็มีช่องปลั๊กไฟแบบ AC เนี่ยเพิ่มมาอีก 1 ช่องสำหรับเสียบอะไรอย่างอื่นที่เราต้องการเสียบนะครับ โดยที่ตรงนี้จะใช้กระแสได้ถึง 10 แอมป์นะครับ ก็อาจจะไว้เสียบพวกโน้ตบุ๊กพวกอะไรพวกนี้น่าจะได้นะครับ สบายๆนะฮะ ตรงนี้นะครับก็เป็นเขียนว่าเป็นตัว extension cord 65 วัตต์นะครับ ความยาวสายเนี่ยคือ 2 เมตรนะครับ สายเส้นเนี้ยนะครับ ยาว 2 เมตรนะครับ เป็นปลั๊กพ่วงที่ยาว 2 เมตรนะ แล้วก็จ่ายไฟได้สูงสุดนะครับ รวมปลั๊กรวมช่องเนี่ยได้มากถึง 2,500 วัตต์เลยนะ 2,500 วัตต์นี่ก็กาต้มน้ำเตารีดอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าไม่เกิน rate 2,500 วัตต์ใช้ได้หมดนะครับ แต่ส่วนมากเราน่าจะใช้อุปกรณ์ ถ้าเท่าที่เห็นเนี่ยไอ้ปลั๊กพ่วงแบบเนี้ยก็น่าจะเอามาใช้กับอุปกรณ์พวกแล็ปท็อปอะไรซึ่งมันกินไฟไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ สบายๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าความยาวสาย 2 เมตรนะครับวัสดุตัวมันนะครับเป็น PVC แบบกันติดไฟนะครับ anti flaming นะฮะ แล้วก็มี Quick Charge 4 ช่องเลยนะครับ เป็น Quick Charge 4 plus นะครับ เป็น Quick Charge นะฮะ นี่นะครับเขาบอกว่า all laptop available นะครับ ใช้ได้กับแล็ปท็อปทุกรุ่นเลยนะครับ ใช้ได้ถึง 10 แอมป์นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จนะครับ เป็น 2 USB-C แล้วก็ 2 USB-A นะครับ นี้ก็รายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับ ปลั๊กเนี่ยมีให้เลือกหลายรุ่นสำหรับขายในหลาย ๆ ประเทศนะครับ แต่ว่าทางที่เรานำเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นแบบ US ปลั๊กนะครับ ซึ่งก็เป็นปลั๊กแบบนี้แหละนะครับ ซึ่งมันก็จะเหมาะกับประเทศเรานะครับ ไม่ต้องไปหาปลั๊กพ่วงอะไรนะครับ สามารถเสียบปลั๊ก3ตาทั่วไปที่เราใช้อยู่ได้เลยนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็จะบอกเดี๋ยวเรามาดูวิธี การจ่ายไฟกันนั่นโทษทีนะฮะ ก็เขาบอกว่า Input นะครับตัวนี้ก็มาตรฐานนะครับเป็น switching นะครับอะแดปเตอร์ภายในนะจ่ายไฟตั้งแต่ 100 ถึง 250 โวลต์เลยนะครับอ๋อรับไฟนะครับโทษทีรับไฟตั้งแต่ 100 ถึง 250 โวลต์เลยก็คือสามารถใช้ได้ทั่วโลกนั่นเองนะครับเป็นแบบ อะแดปเตอร์เป็นแบบ switching นะครับนี่ผมซูมให้ดูรายละเอียดตรงนี้ก่อน อย่างนี้นะครับ เป็น switching นะครับ100ถึง250 โวลต์ใช้งานได้ทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้รองรับการใช้ไฟสูงสุดที่ 2,500 วัตต์นะครับ PD นะครับช่อง PD มันจะมีทั้งหมด2ช่องนะครับมี 1 2 นะครับแล้วก็มี USB A 2 ช่องนะก็ในส่วนของ USB A นะUSB C 1 นะครับช่อง Type C ช่องที่ 1 นะครับก็จะจ่ายไฟได้ตามนี้คือ 5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ 3 แอมป์ 15 โวลต์ 3 แอมป์ 20 โวลต์ 3.25 แอมป์นะครับนี่คือ 65 วัตต์เลยนะครับถ้าจ่ายไฟแรงสุดนะครับคือ 20 โวลต์ 3.25 แอมป์ก็ 65 วัตต์ max นะครับเท่ากับว่า C ที่ 1 เนี่ยจ่ายได้ 65 วัตต์เลยนะครับ ทีนี้ก็มาดู C ที่ 2 นะครับ USB C 2 นะครับก็จ่ายไฟเหมือนกัน 5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 3 แอมป์ 12 โวลต์ 3 แอมป์ 15 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ 20 โวลต์ 3.25 แอมป์ก็ 65 วัตต์เหมือนกันนะครับเท่ากับว่าตัวนี้จ่ายไฟรวม 65 วัตต์นะครับโดยที่ช่อง Type C จะว่าช่อง 1 หรือช่อง 2 ก็ตามสามารถจ่ายได้เต็มกำลัง 65 วัตต์ทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า เราเสียบอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ถึงเนี่ยมันก็จะแบ่งกันไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเสียบอุปกรณ์ที่ต้องการใช้ไฟกำลัง 65 วัตต์ทั้งคู่แล้วดันไปเสียบ 2 ช่องเนี่ยมันก็จะแบ่งกันนะครับก็คือจ่ายรวมได้ 65 วัตต์นั่นเองโดยที่สูงสุดในแต่ละช่องก็ได้ 65 วัตต์เหมือนกันสำหรับ USB-C นะ แล้วก็มาดู USB A output นะครับ2ช่องจ่ายไฟได้เหมือนกันนะครับคือ 4 โวลต์ 4.5 โวลต์นะครับ 5 แอมป์ 5 โวลต์ 4.5 แอมป์ 5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ 9 โวลต์ 3 แอมป์ 12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับแล้วก็ 20 โวลต์ 3 แอมป์นะครับในส่วนของ USB A ทั้ง 2 ช่องเนี่ยจ่ายไฟได้เท่ากันนะผมจะไม่ต้องอ่านซ้ำนะฮะ ก็USB A ทั้ง A1 A2 เนี่ยจ่ายไฟได้สูงสุดที่ 60 วัตต์นะครับแล้วก็ USB C 2 ช่องจ่ายได้สูงสุดที่ 65 วัตต์เท่ากับว่า 4 ช่องนี้จ่ายไฟเกือบจะเต็มกำลังของตัวมันทั้งคู่นะครับโดยที่ C จะแรงกว่า 5 วัตต์นะครับสามารถเลือกใช้ช่องไหนก็ได้นะครับมันไม่ได้ fix มาว่า ช่อง A จะจ่ายแรงกว่าช่อง B หรืออะไรอย่างนี้นะครับก็คือแรงสุดทั้ง 4 ช่องเลยนะครับแล้วแต่อุปกรณ์ที่เราจะเสียบนะครับแต่ก็ถ้าเราเสียบพร้อมกัน 4 ช่องมันก็จะหารแบ่งๆกันไปนะครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับเขาจะแจ้งไว้เลยว่า total power นะครับ65 วัตต์นะครับ max นะครับประมาณนี้ ซูมออกก่อน ประมาณนี้แล้วกันทีนี้เรามาดูที่ตัวอุปกรณ์กันตัวอุปกรณ์เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์เป็นตัวอะแดปเตอร์ปลั๊กพ่วงนะครับที่มันเขามีสายสำเร็จมาเลยคือมันถอดออกไม่ได้นะครับเบ้านี้อาจจะได้นะไม่ได้ นะครับเขาทำแบบติดมาเลยนะครับถอดไม่ได้นะครับสำหรับสายเนี่ย ก็คือสายมันติดตัวมันมาเป็นแบบนี้นะครับทีแรกผมดูว่าบาร์นี้ดึงออกได้ออกไม่ได้นะฮะ แล้วก็สายเนี่ยเป็นสายแบบนี้นะครับความยาว2เมตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับเสียบอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าเราจะเสียบอะไรเข้าไปนะครับอะแดปเตอร์เตารีดกาต้มน้ำร้อนอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ เหมาะกับการที่แบบ เราเดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่าไปกับแล็ปท็อปหรือไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไว้เสียบแล็ปท็อปได้นะครับ หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย อันนี้ก็ไว้ชาร์จ มือถือเรานะครับ เพราะว่ามันมีทั้ง 4 ช่องแล้วก็เป็น 4 ช่องที่แรงนะครับ เพียงพอนะในส่วนนี้ก็อาจจะไว้เสียบไดร์เป่าผมหรืออะไรของคุณผู้หญิงได้นะครับ เวลาไปเดินทางไม่ต้องพกปลั๊กพ่วงไป หลายๆอันนะครับ ก็ในส่วนจ่ายไฟก็แจ้งมาแล้วนะครับ 2 ช่องเนี่ยจ่ายสูงสุดที่ 65 นะครับ วัตต์นะฮะ A USB A 2 ช่องก็จ่ายสูงสุดนะครับที่ 60 วัตต์นะครับทำงานในระบบ Quick Charge นั่นเองนะครับ นอกนั้นตัวก็เรียบๆไม่มีอะไรนะครับ ตัวเป็นสีขาวนะครับ ผิวด้านๆนะครับ ไม่ค่อยกินฝุ่นนะผิวแบบนี้นะครับ มันเป็นผิวแบบ ด้านๆนะครับ ไม่มีรอยขนแมวขึ้นมียี่ห้อเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสเปคเหมือนกับด้านหลังที่เขา พิมพ์บอกไว้นะครับ เป็นค่าการจ่ายไฟต่างๆ จะพิมพ์ไว้ด้านหลังที่พร้อมด้วยมาตรฐานต่างๆนะครับ แล้วก็แจ้งไว้ในนี้ 65 วัตต์ Desktop Socket นะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตเสียบปลั๊ก ขออนุญาตเสียบปลั๊กแป๊บหนึ่ง ปั๊บเข้าไป เรียบร้อยนะครับ ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ นี่นะครับ เสียบปลั๊กแล้วจะมีไฟติดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ นี่ เพื่อบอกสถานะว่าตัวเนี้ยพร้อมทำงานแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็ มีชัตเตอร์นะครับ กันเอานิ้วแหย่ลงไปหรืออะไรหล่นลงไปไฟจะได้ไม่ช็อตนะครับสำหรับ ตรงช่องที่เอาไว้เสียบปลั๊ก AC เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีเป็นม่านเล็กๆอยู่นะครับ เวลาเราเอาอุปกรณ์อะไรเสียบเข้าไปเนี่ยไอ้ม่านนี่มันก็จะเปิดออกนะครับ แล้วเราก็ สามารถเอาปลั๊กเสียบเข้าไปได้แต่อย่างเงี้ยถ้าเวลาอะไรตกเข้าไปหรือนิ้วแหย่เข้าไปเนี่ยมันไม่โดนขั้วนะครับเนี่ยมันมีพลาสติกกั้นอยู่นะครับ ไฟไม่ดูดนะครับ นิ้วเข้าไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ลอง ชาร์จให้ดู นะครับ ขอเตรียมสายก่อนนะ นี่ได้สายมาแล้วนะครับ ก็สายที่ใช้นะครับเป็นสายของ Apple เองนะฮะ เป็นสายUSB-C to Lightning นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบผ่านมิเตอร์เช็คไฟให้ดูด้วยนะครับสำหรับโทรศัพท์ที่นำมา test ชาร์จวันนี้ก็จะเป็นiPhone 14 Pro Max นะครับ ความจุแบตเตอรี่ตอนนี้จะเหลืออยู่ที่ 35% นี่นะครับ อยู่ที่ 35% นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า มันจะชาร์จขึ้นได้กันเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น มิเตอร์นะฮะ ผมขอเสียบก่อน โอเค นี่นะครับ แล้วผมก็จะเสียบช่องนี้ช่องไหนก็ได้เนาะ ติดขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ หน้ามิเตอร์อ่านไฟได้แล้ว โอเค ผมก็จะเสียบชาร์จที่โทรศัพท์ผมนะ ทำการชาร์จแล้วนะครับ นี่นะครับ ตึงขึ้นมาแล้วสีเขียวๆตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการจ่ายไฟกัน ซูมเข้าไปดูเลย ว่าได้เท่าไหร่ นะครับสำหรับตัวนี้ ตอนนี้นะครับก็จ่ายไฟอยู่ที่ 9.11 โวลต์นะครับ 1.53 แอมป์ก็กำลังไฟจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าสุดที่เท่าไหร่นะ โอเค ตอนนี้จ่ายอยู่ที่ 9.1 โวลต์ 2.94 แอมป์เลยนะครับ อย่างแรงเลยนะฮะตอนนี้ค่าที่อ่านได้คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอกดตรงนี้ดูก่อน power นี่คือ 28.75 วัตต์นะครับ อยู่ตรงนี้นะ ผมดูนี่นะครับ นี่นะครับ เขาจะแจ้งว่า 28.75 วัตต์นะครับ ก็คืออย่างแรงเลยแหละนะครับ3คูณ9ครับ 9 3 27 นะครับ ประมาณนี้นะครับ 9.1 คูณ 2.95 นะครับ ประมาณ 20 กว่าวัตต์ก็เต็มหลอดเลยนะครับสำหรับตัวนี้จ่ายไฟแรงสุดของ ค่าที่ iPhone ตัวใหม่นี้จะรับได้ทีเดียวนะครับ ก็ไม่ได้โม้สเปคมานะครับ เต็มเต็มเลยทีเดียวนะครับ ตัวเนี้ย เพราะว่าตัว iPhone เนี่ย อะแดปเตอร์ที่เขาแนะนำให้ใช้คือประมาณ 20 วัตต์นะครับที่ Apple ขายเอง แต่ว่าตัวมันเองเท่าที่เห็นหลาย ๆ Channel test มารวมถึงตัวผมเองที่เคย test มาตั้งแต่ iPhone 13 นะฮะ ตัว iPhone ก็จะรับได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 27 วัตต์นะครับสำหรับรุ่นทั้ง 13 Pro Max แล้วก็ 14 Pro Max ซึ่งนี่ก็ได้ค่าเต็มตามมาตรฐานเขาเลยนะครับ 9 โวลต์ 9.1 โวลต์ 2.95 แอมป์ก็จ่ายไฟแรงเลยดีทีเดียวนะครับเนี่ยแป๊บเดียวขึ้นมา 36 แล้ว นะครับ ขออนุญาตดึงออกก่อนจะได้ไม่เกี่ยวเกะกะนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ LDNIO นะครับ SC1418 นะครับ ก็จัดว่าเป็นปลั๊กพ่วงพร้อมอะแดปเตอร์ที่น่าใช้นะฮะ ในส่วนของราคาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 650 บาทนะครับ ไม่เกินนี้นะ อยู่ช่วงราคาประมาณนี้ 650-700 บาทนะครับ แล้วแต่ว่า ท่านใดจะหาซื้อกันที่ไหนแล้วก็ได้ราคาเท่าไหร่ เพราะว่าสินค้าตัวหนึ่งอย่างที่ผมแจ้งไปในคลิปก่อนๆหน้านะคือมันมีหลายตัวแทนที่จำหน่ายนะครับ ก็ผมจะไม่ทำการแจ้งราคาเพื่อไปตัดราคาคนอื่นเขานะ ก็ลองดูนะครับ แต่ว่าจะไกด์ราคาให้คร่าวๆว่า ช่วงราคาของอุปกรณ์ที่เอามารีวิวเนี่ยมันจะอยู่ช่วงราคาประมาณนี้นะครับ 650-700 บาทไม่เกินนี้นะครับสำหรับตัวนี้แต่ส่วนใหญ่หาซื้อกันก็จะถูกกว่านี้แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาคร่าวๆที่ผมแจ้งไว้นะครับ ไม่เป็นการไปตัดราคาเจ้าอื่นเขา นะครับ ก็ น่าใช้ครับตัวนี้พกไปเดินทางนะครับ เวลาแบบไปเดินทางต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องพกอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรไปอยู่แล้วก็ จากที่เป็นลูกๆต้องหาที่เสียบเราก็พกไปซะอย่างนี้นะครับ บางทีอ่ะที่ผมไปเดินทางเที่ยวต่างจังหวัดมาจะพบว่าบางทีปลั๊กไฟนะครับ ที่เราจะใช้ชาร์จอุปกรณ์มือถือเนี่ย กับตำแหน่งที่เรานอนเนี่ยบางทีมันจะไกลกันนะครับ มันอาจจะแบบไม่ใช่ตำแหน่งบ้านเราแบบที่เราจะชินนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว ตัวนี้ผมว่ามันก็แก้ปัญหานั้นได้ดีคือมันเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่มันมีสายยาวมาอีก 2 เมตรนะครับ ก็เผื่อพื้นที่ไว้บางทีเราเสียบเข้าไปดึงโคมไฟเข้าออกเอาตัวนี้ไปเสียบนะครับ ก็ยังสามารถลากสายเอาโทรศัพท์มาวางใกล้ๆหัวนอนเราได้นะครับเผื่อใครโทรมาอะไรอย่างเงี้ยก็รับสายได้ไม่ต้องเอาโทรศัพท์ไปวางที่โต๊ะนะครับ ก็น่าจะใช้งานประมาณนี้นะครับ รวมถึง เผื่อคุณผู้หญิงนะครับ เอาไปพ่วงกับอุปกรณ์อย่างอื่นไดร์เป่าผมกาต้มน้ำร้อนอะไรก็สุดแล้วแต่สามารถทำได้ด้วยเพราะตัวนี้มันรองรับไฟสูงถึง 2,500 วัตต์นะครับ ในส่วนของปลั๊กพ่วง นะฮะก็เท่านี้เลยแล้วกันนะครับ LDNIO SC1418 นะครับน่าใช้ดีทีเดียวนะครับก็ ถ้าท่านใดสนใจสินค้านะครับก็เช่นเคยนะติดต่อที่ร้านได้เลยรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของทางร้านเรานะก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับในส่วนช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee นะครับที่ จะมีน้องๆทีมงานลงสินค้าไว้เพียบเลยลองแวะเข้าไปดูไปชมไปเลือกซื้อกันได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ